ข้อที่5ครับ ข้อที่5ลักษณะของข่าวปลอมคือมีลักษณะอย่างไร ครูให้นักศึกษา ดูนะครับว่า ลักษณะของข่าวปลอมเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะอย่างไรเนาะต่อด้วยนะกอไก่ครับ กอไก่นี่ ไม่มีชื่อผู้เขียนข่าว ลักษณะข่าวปลอมมีไหมนะครับ ขอไข่มาจากเว็บไซต์ที่คุ้นชื่อ มาจากเว็บไซต์ที่คุ้นชื่อไหมใช่ไหม คอควายครับ ข้อมูลมีความหลากหลาย งองูอาจลงวันที่เป็นปัจจุบันหรือระบุวันที่หรือระบุวันที่นักศึกษาคิดว่าลักษณะของข่าวปลอมเนี่ยนะครับจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นะ ข่าวปลอมนะครับเราจะมาเฉลยเลยนะครับแล้วจะมาวิเคราะห์พร้อมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลักษณะของข่าวปลอมครับตอบครับคือข้อกอไก่ครับไม่มีชื่อผู้เขียนข่าวสังเกตดีๆนะครับเนาะ เดี๋ยวครูจะอธิบายองค์ประกอบของข่าว นะครับองค์ประกอบของข่าวว่ามีอะไรบ้างนะแต่คำตอบข้อนี้ข้อกอไก่ ข้อกอไก่องค์ประกอบของข่าวก็จะมาจากต้องเป็น ลักษณะของข่าวปลอมนะ อันนี้นะมาจากเว็บไซต์ที่ไม่คุ้นชื่อนะครับไม่คุ้นชื่อ ไม่คุ้นชื่อ หรืออาจจะพาดหัวข่าวไปในทางเดียวกับเนื้อข่าว นะครับนะ อะไรอีกครับ ข้อมูลมีความหลากหลายมีไหม อาจลงวันที่เป็นปัจจุบันหรือระบุวันที่ นะครับนะ อาจจะลงวันที่เก่าๆนะครับนะองค์ประกอบของข่าวนะครับ ต่อไป